สวัสดีเพื่อนๆที่รักสัตว์ทุกท่าน เตรียมตัวพบกับเรื่องราวสุดพิเศษของสัตว์เลี้ยงตัวจิ๋วที่จะมาขโมยหัวใจของทุกคนไปอย่างง่ายดาย สัตว์เลี้ยงที่เรากำลังพูดถึงนี้ มีชื่อเรียกที่น่ารักและแฝงไปด้วยความสามารถพิเศษ นั่นก็คือ ชูการ์ไกลเดอร์ ชูการ์ไกลเดอร์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปออสเตรเลียและปาปัวนิวกินี ด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารักดวงตากลมโต ขนปุยและแผ่นหนังที่เชื่อมระหว่างขาหน้าและขาหลัง ทำให้พวกมันสามารถร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้อย่างสง่างาม สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็น หากใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใคร ชูการ์ไกลเดอร์ อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจรับเลี้ยง พวกเราควรทำความรู้จักกับพวกมันให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องของนิสัยใจคอ ความต้องการในการเลี้ยงดู และสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์สังคม พวกมันมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ดังนั้นการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์เพียงตัวเดียว อาจทำให้พวกมันรู้สึกเหงาและเครียดได้ หากตัดสินใจเลี้ยงควรเลี้ยงเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม เพื่อให้พวกเขามีเพื่อนเล่นและคลายเหงา นอกจากความเป็นสัตว์สังคมแล้วชูการ์ไกลเดอร์ยังเป็นสัตว์ที่ฉลาดและขี้เล่น พวกมันชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้ทักษะต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หากได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง พวกมันสามารถเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อชื่อของตัวเอง หรือทำตามคำสั่งง่ายๆ ได้ในเรื่องของอาหารการกินชูการ์ไกลเดอร์ เป็นสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ออมนิวอร์ในธรรมชาติ พวกมันจะกินน้ำหวานจากดอกไม้แมลงผลไม้ และยางไม้ แต่ในการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เราสามารถให้อาหารสำเร็จรูปสำหรับชูการ์ไกลเดอร์ ซึ่งมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของพวกมัน นอกจากนี้ ควรเสริมด้วยผลไม้สดผักและแมลงบ้าง เพื่อให้พวกมันได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ที่อยู่อาศัยของชูการ์ไกลเดอร์ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน พวกมันต้องการกรงที่มีขนาดใหญ่พอสมควร เพื่อให้พวกมันสามารถปีนป่ายและร่อนเล่นได้อย่างอิสระ ภายในกรงควรมีกิ่งไม้คอนและของเล่นต่างๆ เพื่อให้พวกมันไม่รู้สึกเบื่อ นอกจากนี้ควรมีรังหรือถุงผ้าสำหรับให้พวกมันนอนหลับพักผ่อน ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างบอบบาง และต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ สิ่งสำคัญคือการรักษาความสะอาดของกรง และเปลี่ยนอาหารและน้ำดื่มเป็นประจำ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค นอกจากนี้ควรพาพวกมันไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำ เพื่อตรวจสุขภาพและรับวัคซีนที่จำเป็น หลายคนอาจสงสัยว่าชูการ์ไกลเดอร์มีนิสัยอย่างไร พวกมันเป็นสัตว์ที่รักอิสระ แต่ก็สามารถผูกพันกับเจ้าของได้ หากได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี พวกมันจะแสดงความรักและความไว้วางใจออกมาให้เห็น เมื่อชูการ์ไกลเดอร์คุ้นเคยกับเจ้าของแล้ว พวกมันจะชอบปีนป่ายบนตัวเจ้าของ เลียมือหรือซุกตัวอยู่ในกระเป๋าเสื้อ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่า พวกมันรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ อย่างไรก็ตามชูการ์ไกลเดอร์ก็มีข้อเสียอยู่บ้าง พวกมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ดังนั้น ในเวลากลางวัน พวกมันจะนอนหลับพักผ่อน และอาจส่งเสียงดังรบกวนในเวลากลางคืนได้ นอกจากนี้ พวกมันยังเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างซน และอาจกัดแทะสิ่งของต่างๆภายในบ้านได้ ดังนั้น ก่อนที่จะตัดสินใจรับเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ เราควรพิจารณาถึงไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และความพร้อมในการดูแลเอาใจใส่พวกมัน หากเราสามารถให้ความรักความเอาใจใส่ และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับพวกมันได้ ชูการ์ไกลเดอร์ก็จะเป็นเพื่อนที่แสนวิเศษของเราไปตลอด นอกจากเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัยและนิสัยใจคอแล้ว การทำความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพของชูการ์ไกลเดอร์ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์ที่อาจมีปัญหาสุขภาพได้หลายอย่าง เช่น โรคขาดแคลเซียม โรคอ้วน โรคฟันผุ และโรคทางเดินอาหาร ดังนั้นการสังเกตอาการผิดปกติของชูการ์ไกลเดอร์อย่างใกล้ชิด และพาพวกมันไปพบสัตวแพทย์เมื่อพบความผิดปกติจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้พวกมันได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที การเลือกซื้อชูการ์ไกลเดอร์ก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น ฟาร์มเพาะพันธุ์ที่ได้รับการรับรอง หรือร้านขายสัตว์เลี้ยงที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชูการ์ไกลเดอร์ก่อนซื้อ ควรตรวจสอบสุขภาพของชูการ์ไกลเดอร์อย่างละเอียดสังเกตว่าพวกมันมีอาการซึมไม่กินอาหาร หรือมีบาดแผลตามร่างกายหรือไม่ หากพบความผิดปกติ ควรหลีกเลี่ยงการซื้อและมองหาตัวอื่นที่แข็งแรงกว่า เมื่อรับชูการ์ไกลเดอร์มาเลี้ยงใหม่ๆ ควรให้เวลา พวกมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ อย่าพยายามจับพวกมันมาเล่นหรือบังคับให้พวกมันทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ปล่อยให้พวกมันค่อยๆ คุ้นเคยกับเราและสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในช่วงแรกๆ อาจใช้ผ้าที่มีกลิ่นของเรา ใส่ไว้ในกรงของพวกมันเพื่อให้พวกมันคุ้นเคยกับกลิ่นของเรา และรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เมื่อพวกมันเริ่มคุ้นเคยกับเราแล้ว เราก็สามารถเริ่มเล่นกับพวกมันได้ โดยการให้ขนมหรือลูบตัวเบาๆ การฝึกชูการ์ไกลเดอร์ให้เชื่องอาจต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อพวกมันเชื่องแล้ว พวกมันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก และซื่อสัตย์กับเรา การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป หากเรามีความรักความเอาใจใส่ และความพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัว เราก็จะสามารถเลี้ยงพวกมันได้อย่างมีความสุข และสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกับพวกมันได้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ และช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า การดูแลเรื่องอาหารก็สำคัญไม่แพ้กัน ชูการ์ไกลเดอร์ต้องการอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน อาหารหลักของพวกมันคืออาหารสำเร็จรูปสำหรับชูการ์ไกลเดอร์โดยเฉพาะ ซึ่งมีทั้งแบบเม็ดและแบบผง นอกจากนี้ควรเสริมด้วยผลไม้สด ผักสด และแมลงเป็นครั้งคราว ผลไม้ที่ชูการ์ไกลเดอร์ชอบ เช่น แอปเปิ้ล กล้วยมะละกอ และแตงโมผักที่ควรให้เช่น แครอท บรอกโคลี และผักกาดขาวแมลงที่ให้ได้ เช่น หนอนนกจิ้งหรีด และดักแด้ไหม สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอันตรายต่อชูการ์ไกลเดอร์ เช่น ช็อกโกแลตหัวหอมกระเทียม และอะโวคาโดอาหารเหล่านี้เป็นพิษต่อชูการ์ไกลเดอร์ และอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้ กรงที่อยู่ก็มีความสำคัญมากเช่นกัน กรงของชูการ์ไกลเดอร์ควรมีขนาดใหญ่พอ ที่จะให้พวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ควรมีคอนให้พวกมันปีนป่าย และมีถุงนอนหรือบ้านเล็กๆ ให้พวกมันได้พักผ่อนหลับนอน ควรทำความสะอาดกรงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค และรักษาความสะอาดของสภาพแวดล้อม ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์ที่รักความสะอาด ดังนั้นการมีกรงที่สะอาด จะช่วยให้พวกมันมีความสุขและมีสุขภาพดีนอกจากเรื่องอาหารและที่อยู่แล้ว การดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ควรพาชูการ์ไกลเดอร์ไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์เป็นประจำ เพื่อตรวจหาความผิดปกติและป้องกันโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นชูการ์ไกลเดอร์อาจมีปัญหาเรื่องฟัน เช่น ฟันยาวเกินไปหรือฟันผุควรดูแลสุขภาพช่องปากของพวกมันอย่างสม่ำเสมอ โดยการให้แทะของเล่น หรืออาหารที่มีความแข็งเพื่อช่วยขัดฟันชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์สังคม พวกมันต้องการเพื่อน หากเลี้ยงเพียงตัวเดียวอาจทำให้พวกมันเหงา และเครียดได้การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์เป็นคู่ หรือเป็นกลุ่ม จะช่วยให้พวกมันมีความสุขและมีสุขภาพจิตที่ดี อย่างไรก็ตามการเลี้ยงเป็นคู่ก็อาจนำไปสู่การผสมพันธุ์ และมีลูกได้ หากไม่ต้องการให้มีลูกควรแยกเพศ หรือทำหมันเมื่อพูดถึงเรื่องนิสัย ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์ที่ฉลาด ขี้เล่น และอยากรู้อยากเห็น พวกมันชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ และชอบเล่นกับเจ้าของพวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งง่ายๆได้ เช่นการเรียกชื่อหรือการกระโดดมาหา การฝึกชูการ์ไกลเดอร์ต้องใช้ความอดทนและความสม่ำเสมอ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์กลางคืน พวกมันจะตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน และนอนหลับในตอนกลางวัน ดังนั้น ควรจัดตารางเวลาการเล่นและการให้อาหารให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของพวกมัน ไม่ควรบังคับให้พวกมันตื่นขึ้นมาเล่นในตอนกลางวัน เพราะจะทำให้พวกมันเครียดและเสียสุขภาพ การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ต้องใช้ความรับผิดชอบอย่างมาก พวกมันต้องการการดูแลเอาใจใส่ และความรักจากเจ้าของหากไม่มีเวลาหรือความพร้อมที่จะดูแลพวกมันอย่างเต็มที่ ไม่ควรเลี้ยงพวกมัน การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ไม่ใช่แค่การมีสัตว์เลี้ยงน่ารักๆ แต่เป็นการรับผิดชอบชีวิตหนึ่งชีวิต ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ไปตลอดอายุขัยของพวกมัน ในคลิปวิดีโอนี้เราได้พูดถึงเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ ตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนเลี้ยง การดูแลเรื่องอาหารที่อยู่สุขภาพ และนิสัยของพวกมันหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ และช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์อาจต้องใช้ความพยายามและความอดทน แต่ถ้าหากเรามีความรักความเอาใจใส่ เชื่อว่าทุกคนจะสามารถเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ได้อย่างมีความสุข และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ คือความเข้าใจในธรรมชาติของพวกมัน การศึกษาและทำความเข้าใจพฤติกรรมของชูการ์ไกลเดอร์ จะช่วยให้เราสามารถดูแลพวกมันได้อย่างเหมาะสม และตอบสนองความต้องการของพวกมันได้อย่างถูกต้อง ชูการ์ไกลเดอร์แต่ละตัวมีบุคลิกที่แตกต่างกัน บางตัวอาจจะขี้อาย บางตัวอาจจะซน บางตัวอาจจะชอบคลอเคลีย เจ้าของควรสังเกตพฤติกรรมของชูการ์ไกลเดอร์แต่ละตัวเพื่อปรับวิธีการเลี้ยงให้เหมาะสมกับแต่ละตัว การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป หากเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้และปรับตัว เราก็จะสามารถเลี้ยงพวกมันได้อย่างมีความสุข และสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกับพวกมันได้ ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและซื่อสัตย์ พวกมันจะมอบความสุขและความสนุกสนานให้กับเราอย่างมากมาย หากเราดูแลพวกมันอย่างดี พวกมันก็จะอยู่กับเราไปนานแสนนาน อย่าลืมว่าการตัดสินใจเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นชูการ์ไกลเดอร์ หรือสัตว์ชนิดอื่นๆ ควรมาจากการพิจารณาอย่างรอบคอบ และมีความพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตหนึ่งชีวิตอย่างเต็มที่ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา ความอดทนและความรัก หากเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เพราะจะเป็นการทำร้ายทั้งตัวเราเอง และสัตว์เลี้ยงของเราสุดท้ายนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์หรือไม่ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา เรายินดีที่จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือทุกท่าน ให้สามารถเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ได้อย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สรุปส่งท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้พาเราไปสัมผัสโลกอันแสนพิเศษของชูการ์ไกลเดอร์ สัตว์เลี้ยงขนาดจิ๋วที่มาพร้อมความน่ารักเกินต้าน และเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้ใครหลายคนตกหลุมรัก เราได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติ นิสัยความต้องการ และวิธีการดูแลที่ถูกต้อง เพื่อให้เจ้าตัวน้อยเหล่านี้มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์นั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ ความเอาใจใส่ และความรับผิดชอบ เพราะพวกเขาไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือเพื่อนตัวน้อยที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มีสีสัน การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การมอบอาหารที่มีประโยชน์ และการให้ความรักความอบอุ่น ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง ระหว่างเราและชูการ์ไกลเดอร์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกท่านที่กำลังพิจารณาต้อนรับชูการ์ไกลเดอร์ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว การตัดสินใจเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักชนิด ไม่ว่าจะเป็นชูการ์ไกลเดอร์ หรือสัตว์อื่นๆ ควรมาจากการเตรียมพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจและการเงิน เพื่อให้เราสามารถดูแลพวกเขาได้อย่างดีที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ และสร้างช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะสอบถาม เรายินดีให้ความช่วยเหลือเสมอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งในโอกาสหน้า พร้อมกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย